คือโรคนี้ครับเวลาอากาศมันจับพ้นนี่จะขึ้นครับ ขึ้นเลยแน่นอึดอัดผมก็อยู่ได้บ่นะมันจะขาดใจแล้ว แต่ก่อนนะ พอผมไปโรงพยาบาลแต่สมัยนั้นผมยังสูบยาเนาะนี่พอหมอสั่งว่าหยุดเถิดตาว่าไงผมก็หยุดเลย
ค่ะ
ผมเชื่อหมอหยุดมันก็ยังขึ้นอีกครับ แต่ผมไม่รู้จะทำไง ที่หมอว่ายาพ่นอ่ะเอามาไอ้ที่ฉุกเฉินน่ะเพบใจมันก็ไม่หายเอาไม่อยู่เนาะผมก็วิ่งไปหาหมอเลยครับ
อาการของคุณพ่อดีขึ้นตั้งแต่ทานกระปุกที่เท่าไหร่คะ
หมดกระปุกเดียวแหละ
หมดกระปุกเดียวก็ถือว่า
อืม
<laughs> นี่ซองกระปุกได้นี่เอามาเนี่ย
โอเคว่างี้แหละแบบตัวยานี้เข้ากับโรคนี้ได้แหละ
ทำอะไรก็คล่องแคล่วไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อน
จะวิ่งเส้นเดียวก็วิ่งได้ครับ
อ๋อตอนนี้วิ่งได้เลย
แต่ก้อนครับ
อาการไม่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนออกไปไหนก็ไม่ได้อยู่แต่ในบ้าน
เออค่ะ
แปลกเหมือนกันนะผมว่าโอ้เหนื่อย
ออกฝนออกอะไรก็ไม่ได้
คือผมได้ยาตัวนี้ผมดีใจแล้วผมอุ่นใจแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ผมจะไปนอนที่ไหนผมจะไปที่ไหนก็สบายใจได้